เวลาที่มีคนเขามาหาแล้วมาขอให้เราช่วยเหลือนะครับ มาบอกว่า เออ ฉันขอยืมตังค์หน่อย ช่วยไปเซ็นค้ำประกันให้หน่อย ผมเตือนไว้เลยนะครับว่าบ้านนอกเนี่ย หลายคนแล้วครับที่โดนยึดบ้าน หลายคนแล้วครับที่โดนตามยึดทรัพย์หลาย ๆ อย่าง หลายคนครับที่เขาต้องใช้เงินให้คนอื่นโดยที่ตัวเองไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ครับ เวลาเขามาหาเรานะครับ เขาแบกปัญหานะครับ ปัญหาที่หนักมาก ถ้าเกิดว่าเราให้เขาเซ็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินให้เขายืม ถ้าเกิดว่าเราเซ็นอนุมัติเรื่องของค้ำประกันให้เขาครับ ตัวเราเนี่ยจะรับปัญหาของเขาไปเต็มๆครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการตัดปัญหาพวกนี้คือเราต้องไม่เซ็นครับ ไม่ให้เซ็นแล้วก็ไม่ให้เขามาเอาเปรียบเราได้ เราจะได้ไม่ต้องรับปัญหาคนอื่น